สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาลอง Unbox เนี่ยฮะแกะกล่องตัวนี้ ตัว จี ซี สามหนึ่งหนึ่ง Lite Gamer Mini เนี่ยนะครับเกม Streaming Capture Box ที่มันเป็นตัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะฮะ ก็คือเกริ่นไว้ก่อนว่าผมเนี่ยแกะกล่องนี้มาละ แต่ว่านี้ไม่ได้แกะเดี๋ยวเราลองจะแกะแล้วก็ ทำไปดูไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้อง ลงผ่านโปรแกรม RECentral ในครั้งแรกก่อน ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ก็คือ เล่าให้ฟังก่อนเลยก็คือสืบเนื่องจากผมเนี่ยก็เคยซื้อตัว ที่มันถูกกว่านี้มาใช้นะครับ ก็คือตัวเนี้ย เป็นสายเป็น plug and play เหมือนกันนะครับ ก็คือมี เอช ดี เอ็ม ไอ in out แล้วก็ ยู เอส บี สาม ไปเข้าโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ แต่ว่าปัญหา <coughs> ปัญหาก็คือคือผมต่อกล้องเข้า switching นะครับ switching Roland นะครับ แล้วก็ต่อเข้าตัวนี้กล่องนี้แล้วก็ต่อเข้าโน้ตบุ๊กก็คือปัญหาก็คือพวกซอสคอมนะครับ ก็คือเป็นซอสกล้องซอสคอม ก็คือซอสคอมเนี่ย ตัวหนังสือมัน flip มันสลับด้าน แล้วลองจะลองลองแก้ก็ ทำไม่ได้ <laughs> ทำไง ก็เลย เอหรือว่ามันเป็นเพราะตัวนี้หรือเปล่า แต่ตัวนี้ก็โอเคนะครับ นิ่งอยู่ ถ่ายได้นิ่งอยู่ เคยลองถ่ายครึ่งวันก็ ก็ก็ใช้ได้ก็นิ่งอยู่ แต่ว่าพอดีไปดูตัวนี้มานะครับ ก็เห็นว่าเขา test ดูดู ขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกันก็คือคุณไบร์ทนะฮะจาก อ่าอาเซไฮ Channel นะครับ ก็คือเราอ่ะก็คือพูดตรงว่าไปหาความรู้จาก Channel ของพี่เขานะครับ แล้วก็เลยเห็นพี่เขา test ว่าแปดชั่วโมง นิ่งสนิทก็เลยเออ ก็เลยลองซื้อมาใช้นะครับเผื่อใช้กับงานเรา เพราะว่าเพราะว่า โน้ตบุ๊กของผมเนี่ย มันเป็น MacBook รุ่นเก่ามากเลย เป็น MacBook นู่นนะปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มันก็นะ ยู เอส บี มันก็น่าจะเป็น ยู เอส บี สอง อยู่ ก็เลยเออลองซื้อตัวนี้มาลองดูครับ สั่งในเน็ตมา จาก Shopee นะครับ ราคามันประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ แต่ ไปเจอใน Shopee มาเขาขาย สามพันเก้าร้อย ครับ รวมค่าส่งแล้วก็ประมาณ สี่พัน ก็เลยเออมันถูกก็เลยลองเอามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะแล้วก็ลงโปรแกรม <coughs> RECentral แล้วก็ ลงทะเบียนครั้งแรกด้วยกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นะพร้อมแล้วครับลุยเลย โอ้โหกรีดแล้วขาดจริง มาละ เอาของวางไว้ <coughs> นี่ครับ <coughs> เปิดออกมาปั๊บ กล่องก็เป็นดำล้วนเลยนะครับ แกะออกมาก็ มีตัว AVerMedia เล็กๆเนี่ยครับ กล่องเล็กๆ ถ้าเทียบกับตัวของเก่าที่ผมเคยนั้นก็ ใหญ่กว่านี้หน่อย แต่ก็คือเล็กเล็กกว่าพวกการ capture ทั่วไปครับ บางทีบางตัวเนี่ยอย่างมีอีกตัวหนึ่งคือไอไอโมโมโกสนั่นก็เป็นสีธงสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ ใหญ่อยู่นะครับ ก็หนาประมาณนี้พอกันนะครับ อย่างน้อยก็เล็กกว่าพวก การ์ด capture กับ ที่ติดเข้ากับ พี ซี ไอ อะไรนั่นนะครับมีโครงแล้วก็มีคู่มือ คู่มือก็บอกนะ ให้ลงกับ RECentral มี Input มี Output Micro ยู เอส บี จบครับ นอกนั้นภาษาจีนครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะลองลง โปรแกรม RECentral นะครับ จากเว็บของ Avermedia เขาเลยนะครับ เข้าไปที่เว็บ Avermedia แล้วก็ลงแล้วก็ <coughs> เนี่ยให้เป็นพอร์ต ยู เอส บี สอง มานะครับ สาย ยู เอส บี สอง สายถักสีดำ อ่ะ โอเคครับ อ่ะ ลองเลย เข้าไปที่ Avermedia นี่นะครับ จี ซี สามหนึ่งหนึ่ง Live Gamer Mini จี ซี สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Application เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเนี่ย ตัวล่าสุด RECentral Express หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งเก้า ดาวน์โหลดเลย อ่า ตอนนี้เราก็โหลดโปรแกรมแอป แอป RECentral เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย อยู่ที่ล่างซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็คลิกขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราจะ นี่นะครับ ก็จะเป็น อ่ะ อยู่ตรงกลาง จะเป็นตัวนี้นะครับ RECentral Express เนี่ยนะครับ .dmg ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย อ่า นี่ก็จะ install ละ ปึ้ง เนี่ย พอเราดับเบิลคลิก ดี เอ็ม จี ขึ้นมา มันก็จะขึ้นโฟลเดอร์ Resolution Express เนี่ยนะฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดเข้ามา ก็จะมาเจอตัวนี้ แล้วก็จะเห็นว่าโฟลเดอร์ Application แล้วก็ลากใส่ลงไปเลย ปั๊ม วางทับลงไปมันก็ปึ๊ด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  อ้าว เสร็จแล้ว เสร็จละ โปรแกรมก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ นี่เจอแล้วขวามือเนี่ยครับ เปิดเลย Open ไหม คือถ้าปกติถ้าไม่นั่นตรงนี้ก็ต้องดูตรงนี้นะฮะ เนี่ย System Preference แล้วก็มาดูที่ Security เนี่ยนะครับว่า ว่าว่ามันยอมให้ลงกับที่อื่นไหมที่ไม่ใช่ App Store นะครับ ก็ Open ไปปั๊บ ก็รอ มาแล้ว หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ย ลองเสียบนะครับ ก็ ก็คือเอาสายที่ ที่เขาให้มานี่แหละ มืดไปนะ เพิ่มแสงหน่อย อ่า เนี่ย ก็เดี๋ยวจะเอาสายที่เขาให้มาเนี่ยนะฮะ ก็เสียบฝั่ง ยู เอส บี สอง เสร็จปั๊บ โห สายยาว <laughs> สายยาวเหมือนกันนะ เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ in ละ เนี่ย ผมเสียบลายจากกล้องนะครับ เข้า อ่า เห็นไหม อ่า ก็คือ อันนี้คือลายจากกล้องมากล้องดี กล้อง mirrorless นะครับ เสียบเข้า เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี สอง out ออกมา มาเข้าที่โน้ตบุ๊กครับ อืม ผมก็ ก็คือตอนนี้ผมใช้กล้องเนี่ยถ่ายที่หน้าจออยู่นะครับ ผมก็เลือกซิงเกิล ผมก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปละ แล้วก็เลือกมาที่ Live Game ถ้าเป็น FaceTime นี่ก็คือเป็นกล้องหน้าไอ้ MacBook เนี่ยนะครับ ก็เลือก Live Game เนี่ย มินิปึ้งเข้าไป ก็จะเป็น ลองให้ดูก็ได้ อันนี้เป็นภาพ นี่นะครับ พอเป็นภาพ ภาพจากกล่องก็จะเป็นภาพที่มาจากกล้อง mirrorless เนี่ยนะฮะ แล้วก็สัญญาณเข้าไป ก็เรียบร้อย ผ่านโปรแกรมตัวนี้เรียบร้อยนะครับ แต่ผมจะลองเปิดจาก Obs ละกันนะครับ อ้าว มาเลยครับ เพราะว่าผมเลือกเป็น Video Capture Device ไว้อยู่แล้ว เนี่ย ลองให้ดูอีกทีก็ได้นะครับ ก็ปิดไป ซอส แล้วก็เลือก เลือกซอสขึ้นมาอันหนึ่งก็จะเป็น Video Capture Device นะครับ ตั้งชื่อนิดนึง จี ซี สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็คือตัวกล่องเนี้ยฮะ แล้วก็เลือกเป็น Live Gamer Mini ปึ้งพับก็มาตามนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็เรียบร้อยไปนะครับกับการ Unbox แกะกล่องตัว Avermedia นะครับ จี ซี สามหนึ่งหนึ่ง Live Gamer Mini นะฮะ ซึ่งพอร์ต out พอร์ต out มา capture เป็น ยู เอส บี สอง คือนี่ที่มือนิ้วโป้งผมจับอยู่นี่นะครับ แล้วก็มี Pass Through ก็คือมีสัญญาณออกมา preview ได้ช่องหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ